ปุยปุยบันเทิงศิลป์ จะพูดจะพากไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวเราเปิดเอง
ขนมตัวนั้นไหม
สิกา จะพาไม่ต้องมาเลยเดี๋ยวเราเปิดงานเอง
เนาะ
สำหรับวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนี้นะ
แม่นหยังบัด
ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวเลย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เราเตรียมพร้อมหมดแล้ว
โอ้
จากปากว่าเอาน้อยหนามาเคี้ยวเล่นเลย เข้ามาเลยนักหนาเลยเนี่ย เอา ขอให้ดูมุนุยปุ้ยบันเทิงศิลป์ให้อยู่ในความสงบนิ่งๆใครจะเต้นก็ห้ามไปเหยียบตีนกันถ้าจะเหยียบตีนกันไปเหยียบกับระเบิดกูที่ครูฝังไว้นู่น
มาคือบักเลียนตับต้นกล้วยเถอะบุ
คนละคน
คนละคนบ่
เออ เอาแล้วนะพูดเรื่องหลุมนิดหน่อย ไอ้ที่คนร้องไว้น่ะ
ฮะ
กูขุดแย่เฉยๆกูไม่ได้ข้ามเขต แค่ขุดแย่มันรู้มันยาวแปลมันไกล
จักเมียนบ่เมียนดอก
แปลว
แค่ขุดแย่ก็หาว่าเราขุดร่องข้ามเขต ถมแล้วถมแล้ว
มันคือบักนั่นอีหลีทีเดียวนี่
ใครอะคนละคน
คนละคนบ่
คนละคน
แล่นต่ำต้นกล้วยเก็บบ่มื้อนี้ เออบ่มาโลดบ่ต้องอายดอก
คนละคน
ลมมาสั่นเว้ย แต่แต่จากอายคนคือหยังนี่แหม่
มันเล่าเรื่องบักไดเดี๋ยวนี้
บักแล่นต่ำต้นกล้วยใส่สุดจังสีละนี่มื้อนั้นน่ะ
อย่างนี้นี่
เออ หัวเข่าบ่แตกเบิดละติเอา บ่ไปสงสัยหมองแล่นหลายๆเจ้าแล่นไปใส่หยังต้นกล้วยซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ มันสิล้มสิตายย้อนนี่
ตายละ ข้างล่าง
พูดเรื่องอะไรวะกูไม่เข้าใจเลย
ท่านผู้ชมสิตายก่อน
เจ้าบ่เข้าใจ
เออ
แต่ว่าสิสิกล้าเจ้าคุ้นๆเนาะ
คุณยังไง
ไปเห็นเด็กน้อยนั่งกินอยู่หันแม่แต่โคกๆนะ
อย่าบอกเขาสิ
เอาเชิญท่านเจ้าหน้าที่ปราศัยงานเข้ามือนี่จุดประสงค์อีหยังจังใดบอกสู่พี่น้องเราฟัง
งานสำหรับงานของเราคืนนี้ก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย
เออ
ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลย
ว่า
ดูได้ก็ดู
เออ
ดูไม่ได้ก็ต้องดู
โอ้
นะ
เจ้าหน้าที่เข้ามามือนี่เบิดกลมเบิดกองเลยบอกครับหัวหน้าคือจังใด
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวนี่
เออ มึงว่ากูใจไหมล่ะ
จะได้จังกล้าข้ามฟังมาผู้เดียวนะ โอ้ย
ก็กูทมแล้วแล้วคงไม่มีปัญหาหรอกเออ
บ่ เล่นตำต้นกล้วยบ่เก็บอีหลีติวะ เฮ้ยตำบักแห้งหนึ่ง
มันพูดเรื่องอะไรของมันอีกเนี่ย
ไม่ดอก